Hello เจ้าคนดูที่น่ารัก ไม่กี่อาทิตย์ก่อนพ่อหมีของคุณถูกชวนไปเล่นอะไรสนุกมาด้วย นั่นก็คือไปเรียนทำอูด้งที่ The Food School ในความเห็นเจมนะหนึ่งในโรงเรียนสอนทำอาหารที่เจ๋งมากของประเทศเรา ใช่ เจมไปเรียนทำอูด้งมา เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำอูด้งกัน แต่วันนี้เราจะไม่มาทำเส้นอูด้งเพราะว่าเจมไม่มีอุปกรณ์ไอ้เครื่องนวดๆนะแล้วก็พูดตรงว่าเจมตัดเส้นอูด้งไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันออกมาเหมือนเกมอีมากกว่า แต่ถ้าเกิดคุณไปเรียนวิชานี้เหมือนที่เจมได้เรียน คุณจะได้เรียนทำเส้นอูด้งตั้งแต่ต้นเลย ตั้งแต่ใช้แป้งผสมแป้งผสมน้ำผสมอะไรก็ตาม ตั้งแต่พื้นฐานทุกอย่างเลย กับครูคนญี่ปุ่นด้วยสุดยอดมาก ซึ่งเอาจริงนะเดินเข้าไปในตัวโรงเรียนเขาแล้วแบบ นี่มันโรงเรียนหรือบริษัทสตาร์ทอัพวะ สวยมาก แล้วพอเข้าไปห้องครัวแล้วแบบ ว้าว สุดยอดทุกอย่างที่เชฟต้องการ แล้วเจมไม่ใช่เชฟที่ซ้ำไป หนึ่งในสิ่งที่เจมได้เรียนระหว่างพยายามทำแป้งอูด้งนั้นก็คือ ตัวแป้งอูด้งเนี่ยพอเรานวดเสร็จปุ๊บมันจะมีความสู้มือนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปไว้ที่พื้น เอาไปห่อในถุงพลาสติกก่อน เอาไปไว้ที่พื้น แล้วก็ไปใช้น้ำหนักตัวเราเหยียบย่ำๆมันย่ำๆมัน ซึ่งแน่นอนอาจารย์บอกแล้วว่าของคนอื่นต้องเหยียบสองสามรอบถึงจะแบนพอเอามารีดได้ต้องเข้าเครื่องรีดเนอะส่วนของเจม เจมแค่ย่ำอยู่กับที่นิดเดียว ครั้งเดียว ด้วยน้ำหนักหุ่นหมี มันก็แบนในครั้งเดียว ในระหว่างที่คนอื่นใช้เวลาสองสามครั้ง ซึ่งเซนเซก็พยายามพูดให้รู้สึกดีโดยการบอกว่าสุยที่แปลว่าแข็งแรงแต่เราต่างก็รู้ว่ามันไม่ใช่เพราะความแข็งแรง มันเป็นเพราะน้ำหนักตัว ทางตัวโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีคอร์สยาว คอร์สใหญ่เลยสำหรับคนที่อยากเรียนเยอะๆและจริงจัง แต่เขาจะมีคอร์สเล็กๆที่เรียกว่า short course เหมือนกัน ให้คุณไปเรียนหนึ่งหรือสองเมนู ซึ่งที่จะไปเรียนทำอูด้งเนี่ยจะได้หัดทำตัวเส้นอูด้งจะได้ทำน้ำซุปตัว base อันหนึ่งแล้วก็ได้ทำน้ำซุปอีก สอง อย่าง บวกกับ อูด้งเย็นกับตัวน้ำจิ้มอูด้งเย็นอีกอย่างหนึ่งเนี่ย แต่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีวิชาอื่นๆเท่าที่เจมส์จำได้มีคนเรียนราเมงด้วย เจมส์รู้สึกว่าตราบใดที่นี่เขาชวนเจมส์กลับไปเรียนเจมส์ก็จะไปเรื่อยๆนะหนึ่งในข้อดีของการเรียนสิ่งพวกนี้ก็คือเราได้พบเจอคนอื่นด้วยทำให้เจมส์ได้พบปะคนมากขึ้น ได้คุยกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่แมวบ้าง วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ นี้จะมีไป take class short course อันหนึ่งของเขาด้วย ซึ่งคือวิชาสั้นๆวันเดียวสอนทำพาสต้าใส่เห็ดแล้วก็เห็ดทรัฟเฟิลด้วย เพราะฉะนั้นเกิดใครอยากมาเรียนแล้วก็มานั่งทำอาหารเป็นเพื่อนกับเจมส์มาสมัครลงเรียนวิชานี้ได้ครับผม แล้ววันนี้เจก็ทำอูด้งที่ทำซุปด้วยตัวเองเลย คือที่จริงมันต้องมีตัวเต้าหู้ทอดด้วยนะ แต่ปัญหาก็คือเจมส์สาบานได้ มันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเจมส์มีเต้าหู้ทอดขายทุกวันเว้ย ยกเว้นวันนี้วันเดียวที่เจมส์ต้องการมัน วันนี้วันเดียวเจมส์ต้องซื้อมันมันไม่มีขายเจมส์ไม่รู้ทำไม อืม อร่อยมาก อร่อยกว่าแบบพวกแบบเป็นน้ำในขวดๆเยอะเลย อร่อยมาก อืม